สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันพระ อีกหนึ่งวันพระในวันเข้าพรรษา ยายเพ็ญก็ไปซื้อดอกไม้อุ้ยใบร่วง <laughs> ซื้อดอกไม้มา ทุกๆวันพระจะต้อง มีดอกไม้ขึ้นหิ้ง หรือหิ้งพระ จะต้องมีน้ำและดอกไม้อยู่ตลอดเวลาค่ะ ส่วนดอกไม้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับขึ้นหิ้งเดี๋ยวยายเพ็ญจะเอาขึ้นหิ้งก่อน เอาขึ้นหิ้งเสร็จแล้วยายเพ็ญก็จะ เอาน้ำแดงนะคะมีน้ำมีน้ำแดง มีข้าว แล้วก็กับข้าววันนี้มีทอดมันค่ะซื้อสำเร็จนะคะ แล้วปิแล้วก็มีขนมหวาน ขนมหวานห้าชนิดเลยค่ะ อันนี้ก็มีเหล้า สำหรับบรรพบุรุษของเรานะคะ เดี๋ยวยายเพ็ญขออนุญาต เอาดอกไม้ไปขึ้นหิ้งก่อนค่ะ